ซินแสหมิงตื่นตื่น อัดดวงรายสัปดาห์ให้ FC ยังนี่วันพฤหัสแล้ว ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ 29 พฤศจิกา ถึง 5 ธันวาคม โอ้ยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ดีเทลรายละเอียดเรื่องดวงชะตานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด เป็นสัปดาห์ที่ ครึ่งแรกไม่ค่อยโอเคนัก แต่มากลับดีเอาช่วงครึ่งหลังก็คือช่วง ปลายสัปดาห์แล้วนะครับวันจันทร์และวันพุธพฤหัสสัปดาห์หน้านี้เป็น3วันแห่งความขัดแย้ง จะมีเรื่องที่หงุดหงิดหรือเป็นชนวนให้คุณนั้นทะเลาะหรือขัดแย้งไม่สบายใจหรือว่าอาจจะไปได้รับคำติเตียนบางอย่างในเรื่องของงาน คุยงานประสานงานไม่ค่อยดี นะครับโดยเฉพาะวันจันทร์และวันพุธเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษดวงคุณจะมาขยับดีขึ้นก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วหนังคนละม้วนเลย สบายใจขึ้นมีความรู้สึกอิ่มเอมมีความรู้สึกเหมือนกับปลดภาระยุ่งยากใจบางอย่าง คือถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมก็อธิบายให้ฟังชัดๆว่าเหมือนกับที่บอกว่าครึ่งแรกไม่ค่อยดีมาดีเอาช่วงครึ่งหลังนั่นเองนะครับ ดาวมีการขยับย้ายเด่นๆถึง3ดวงดาวศุกร์ย้ายก่อนในวันที่3ธันวาตามมาด้วยดาวอังคารและดาวพุธในวันที่4ธันวาคม ซึ่งการย้ายของดาวตรงนี้นั้น นะดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่กับเสาร์ตีโกณร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็ดาวราหูก็ร่วมตีโกณด้วย ส่วน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นไปได้ตำแหน่งเป็นประนะครับปูปูปะปะเหนื่อยหน่อยเล็งไปยังดาวเกตอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหางานให้คนอื่นหรือว่างานคนอื่นนั้นมันเสือกมาเป็นภาระกับเรานี่แหละ แล้วเป็นอะไรที่เราก็เลี่ยงยากตามที่ผมบอกไปแล้ว ฉะนั้นจันทร์อังคารพุธพฤหัส4วันนี้ไม่ค่อยโอเคนักนะ วันอังคารยังพอใช้ได้แต่ว่าจันทร์พุธพฤหัสเนี่ยไม่ดีจะมาขยับดีขึ้นก็คือศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ครองชาวลัคนาราศีกันย์มีโอกาสจะ รู้สึกมีคนมาถูกใจเราเราพึงพอใจถูกใจเขาอาจจะมีการได้นัดเจอกันหรือคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นไปได้ นะครับ ก็ ดาวความรักจริงๆเนี่ยมันคือดาวพฤหัสแต่พฤหัสยังเดินเป็นอริอยู่ นะครับแต่ก็ไม่เสียสักทีเดียวหรอกนะต้องบอกว่าดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนอริตรงนี้ไปอยู่ในเรือนของดาวราหู ชาวกันก็คงไม่ไปให้ใครเข้ามาหลอกอะไรง่ายๆหรอกผมดูแล้วแหละเพราะชาวกันเองก็มีความหนักแน่นแล้วก็เชื่อมีความเขาเรียกว่าเชื่อมั่นในตัวเองอยู่พอสมควรทีเดียวนั่นแหละ นะก็เอาสรุปอย่างเงี้ยว่ามีโอกาสจะมีมาชอบพงชอบพอกัน นะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักก็น่าจะเป็นด้วยเงื่อนไขจากดวงดาวเหมือนกันนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับอย่าไปหูเบานะอาจจะมีคนพูดยุแยงหรือว่าเราเองไปฟังอะไรมาแล้วทำให้เราขัดแย้งกับแฟนหรือคนรักเราก็ได้ก็ขอให้ อย่าไปเอาอะไรมาเป็นเรื่องจุกจิกใจมากนักนะครับขอให้โชคดีอย่าลืมนะสัปดาห์หน้าจันทร์พุธพฤหัสไม่ค่อยดีนอกนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล